ครับเปิดนิทรรศการภูเก็ตเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์หรือว่า World Art Creative City เพื่อสนับสนุนให้จังหวัดภูเก็ตได้เป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลศิลปะรวมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale นะครับเพื่อขับเคลื่อนเมืองภูเก็ตไปสู่เมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมรวมสมัยของประเทศไทยและก้าวไปสู่ระดับนานาชาติโดยที่ศาลาประชาคมจังหวัดภูเก็ตครับนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดนิทรรศการภูเก็ตเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์ World Art Creative City ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและสมาคมศิลปินทัศนศิลป์นานาชาติแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์ในระดับนานาชาติอีกทั้งเป็นการสนับสนุนให้จังหวัดภูเก็ตได้เป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลศิลปะรวมสมัยนานาชาติหรือว่า Thailand Biennale นะครับโดยก่อนเปิดงานผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายธูปเทียนแพเปิดกรวยกระทงดอกไม้พร้อมทั้งกล่าวน้อมสำนึกและถวายพระพรชัยมงคลซึ่งมีนายเรวัตอาลีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนางอัญชลีวานิชเทพบุตรอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายกสมาคมสตรีสร้างสรรค์สังคมไทยนายประสบเรียเงินผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมรวมสมัยอาจารย์สมศักดิ์รักสุวรรณที่ปรึกษาสมาคมศิลปินทัศนศิลป์นานาชาติแห่งประเทศไทยนางนวลละอ้อปั่นทองนายกสมาคมศิลป์ทัศนศิลป์นานาชาติแห่งประเทศไทยศิลปินสื่อมวลชนหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกกลุ่มสตรีสร้างสรรค์สังคมไทยและนักเรียนนักศึกษาให้ความสนใจจำนวนมากครับ
ครับนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการนะครับเริ่มสร้างมูลค่าด้านศิลปวัฒนธรรมของเมืองภูเก็ตสู่ความร่วมสมัยรับสากลสนับสนุนในศิลปินนะครับได้มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานร่วมสมัยที่สามารถสร้างความสนใจดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สำคัญครับคือสร้างอัตลักษณ์ด้านของการท่องเที่ยวสู่การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ช่วยเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตก้าวต่อไปของการพัฒนาจังหวัดภูเก็ตสู่เมืองแห่งศิลปะร่วมสมัยนานาชาตินะครับผู้สนใจก็ชมงานได้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมครับโอ้น่าสนใจมากครับ
ครับ อืม ครับ